แต่วันนี้ครับใครจะเชื่อว่าซันคลาร่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้หญิงเป็นแสนๆคนทั่วประเทศไทย และวันนี้ได้ช่วยเหลือให้สุภาพสตรีมีสุขภาพที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ใช่สุขภาพร่างกายอย่างเดียว เป็นสุขภาพทางด้านการเงินด้วยที่ดีขึ้นตามมา เพราะวันนี้ครับผมมีประสบการณ์ดีๆ จากผู้หญิงคนหนึ่งครับ เริ่มต้นจากการต้องการแก้ปัญหาสุขภาพให้กับตัวเอง กลายเป็นธุรกิจ กลายเป็นเรื่องของการแนะนำแล้ววันนี้เขาจะมาเล่าเรื่องราวดีๆ ที่เริ่มต้นจากการเปิดใจตัวเอง ไปสู่การเปิดใจคนอื่น วิถีทางในการทำให้ประสบความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากการดูแลสุขภาพแน่นอนครับ ไปพบกันเลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
แหมต้องบอกว่า
สวัสดีค่ะอาจารย์
วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแต่สำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเปิดไปชมรายการในวันนี้คงจะต้องให้มีโอกาสได้แนะนำตัวกันก่อน
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่อจริงกันกฤษสุวรรณสันนะคะ ชื่อเล่นว่าโถเงินค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับสำหรับครั้งที่แล้วที่ได้มีโอกาสออกอากาศไป
ค่ะ
นะครับก็คือทำให้คนหลายๆคนรู้ว่าเฮ้ยจากคนที่เป็นคนที่เขาเรียกว่าไม่เสียดายเรื่องการเงินการทอง
ใช่
สำหรับการดูแลสุขภาพ
ค่ะ
กับอาหารเสริมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องการเขาเรียกว่าของจริงต้องการตัวที่มันมีคุณสมบัติ
ได้ผลจริง
ครบในกล่องเดียว
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่กินอย่างหนึ่งแล้วมันก็ต้องไปหาอย่างอื่นมากินด้วย
ครับ
วันหนึ่งเป็นกรรม
คือพี่เขาเป็นคนที่ทานอาหารเสริมเยอะมาก
<laughs> ต้องทานเป็นกรรม เยอะมาก
ใช่ใช่
ถ้าที่คุยกันนะ
ค่ะ
ใช่
คือเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาก
เพราะว่าตัวโถเองค่ะอาจารย์โถเองเนี่ยเป็นคนที่ทำงานในด้านของการเป็นคนที่ให้คำปรึกษาในด้านของสุขภาพและความงามอยู่แล้ว
อ๋อครับ
เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องค้นคว้าศึกษาหาข้อมูลอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ
นะคะแล้วก็จากการที่เราได้ออกรายการไปครั้งหนึ่งอะค่ะหลังจากนั้นดีใจมากค่ะเพราะว่าทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้ช่วยให้ผู้หญิงจำนวนมากเลยเขาได้กลับมามีสุขภาพแล้วก็ คลายความกังวล
เหมือนจะกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่ง
ใช่แล้วก็คลายความกังวลในเรื่องที่เขากังวลมานาน
อืม
ทุกคนมีปัญหาส่วนใหญ่ 80-90% เรื่องระบบภายในเริ่มจากตกขาวเนี่ย
ครับ
เยอะมากนะคะเป็นเป็นหายหายเป็นเป็นหายหายบางคนก็รุนแรงถึงขั้นมีช็อกโกแลตซีสต์
ครับ
ครับ
นะคะโชคดีที่เขาดูรายการของเราพอเขาโทรมาถามเราเนี่ยเขาก็สนใจเขาก็พยายามที่จดเบอร์แล้วก็โทรมาสอบถาม
ครับ
ไม่น่าเชื่อค่ะเป็นร้อยราย
อือหื
เป็นร้อยราย
อ
เป็นร้อยรายนะคะแล้วก็ให้คำปรึกษาไปเยอะมาก
ขอเล่าเคสประทับใจสักสองรายได้ไหมมี
ก็มีบางรายเนี่ยเราก็ดีใจที่ คืออาจช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเริ่มแรกนะคะคุณเอช่วงเริ่มแรกที่อาจจะแบบว่ายังไม่ได้ทุกคนที่เราจัดให้ไปเนี่ย
ครับ
ครับยังไม่เต็มโดสทียังไม่ครบ
ทุกคนก็ ใช่ บางคนก็ยังไม่ครบแต่ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง5กล่องขึ้นไป
กินไม่ถึง 2 เดือน ครับ ครับ
ในการที่จะทานซันคาร่าให้ได้ผลแต่บางคนก็อยากจะเริ่มจากทดลองก่อน ได้ทั้งนั้นเลย เพียงแต่ว่าขอให้ว่าทุกท่านอย่าลังเล
ครับ
อย่าทิ้งปัญหาไว้ เพราะหลาย ๆ ครั้งในเวลาที่สัญญาณอันตรายค่ะอาจารย์ร่างกายเราเนี่ยมันไม่เหมือนว่าภายนอกในเวลาเราส่องกระจกเราจะเห็นว่าไอ้นู่นไอ้นี่มันบกพร่องไป แต่สิ่งที่มันอยู่ข้างในเนี่ยเวลามันมีสัญญาณเตือนแล้ว ถ้าคุณละเลย คุณปล่อยปละละเลย มีตกขาวแล้วละเลยไม่ใส่ใจไม่ดูแลไม่รักษาไม่หาวิธีจัดการมัน
ครับ
หรือมีอาการปวดท้องประจำเดือนมาก
คือเขาเข้าใจว่าการที่คันช่องคลอดการที่มีการตกขาวถือว่าเป็นเรื่องปกติ
ๆค่ะ เป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยค่ะจริงๆไม่ใช่นั่นคือสัญญาณอันตรายที่เตือนคุณแล้ว
จริงๆไม่ใช่ ครับ
แล้วถ้าคุณยังปล่อยปละละเลย ไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายๆอย่างเช่นเนื้องอกนะคะหรือว่ามะเร็งปากมดลูกอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งผู้หญิงไม่ว่าจะเคยมีสามีมีเพศสัมพันธ์หรือไม่เคยมีเลยก็ตาม
ครับ ครับ
คุณก็มีโอกาสเสี่ยง แต่กลุ่มที่เสี่ยงสุดคือคนที่มีเพศสัมพันธ์
ครับ
เพราะว่าเชื้อนะคะมะเร็งปากมดลูกนี่จะเป็นเชื้อ
ครับ
ชนิดหนึ่งเลยที่พาหะคนนำมาก็คือผู้ชายนะคะ ตรงนี้ต้องสำคัญแล้วก็ต้องระวังเป็นอย่างมากบางทีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสามีซุกซนหรืออะไรนะคะ
ครับ
แต่บางทีเชื้อเนี่ยมันติดมาจากได้จากหลายสาเหตุทีเดียว ตรงนี้ก็ เราต้องไม่ละเลยในสัญญาณเตือน วันนี้โชคดีมากที่มีผลิตภัณฑ์ซันคลาร่า ที่สามารถเข้ามาเติมเต็มได้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลค่ะ
ครับ
เหมือนโทเองเนี่ยยังค่อนข้างโชคดีที่ปัญหาในเรื่องระบบภายในที่อาจารย์ว่ามา 15 ข้อโถอาจจะมีไม่ได้ครบทุกข้อนะคะ
ครับ ครับ
หรือไม่ได้มากมายนัก แต่ความรู้สึกหนึ่งที่ยอมไม่ได้เลยก็คือว่าผู้หญิงของเราทุกวันนี้เรายอมแก่ไปตามกาลเวลาไม่ได้
ไม่ได้คือต้องสวย
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องปล่อยให้กาลเวลามันผ่านไป แต่ตัวเราจะยังคงสวยอยู่ตลอด
คังอยู่ ครับ
หยุดสวยไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวนะคะ
ครับ
ผู้หญิงเนี่ย
แล้วเห็นที่นี้บอกว่าพอเราเริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพตัวเองจนเข้าใจจน
ครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่า มีความมั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์แล้วก็จนรู้ลึกถึงรายละเอียดแล้วก็วิธีการใช้วิธีการทานวิธีการที่จะ
ค่ะ
ตอบปัญหาหรือข้อโต้แย้งต่างๆได้
ค่ะ
ปรากฏว่าตั้งแต่ออกรายการไปแล้วบอกโอ้โหโทรศัพท์สอบถามเป็นร้อย
เยอะมาก
ใช่แล้วทีนี้ต้องบอกว่ามันมีเคสคนไหนที่เราประทับใจหรือว่ามีลักษณะของลูกค้าที่ปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง
โอ้บางคนเนี่ยเขาก็โทรกลับมาขอบคุณนะคะบอกว่าขอบคุณมากเลยคุณโถที่แนะนำให้เขาใช้ซันคลาร่าไป
ครับ
วันนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของเขาแล้วก็แฟนเขาเนี่ยดีขึ้นมากเลย
อ่า
บางคนเนี่ยกังวลถึงขั้นว่าเนี่ยคุณรู้ไหมพี่กำลังจะไปทำรีแพร์เพราะว่ามีสามีเนี่ยที่อายุน้อยกว่า
ครับ
อ่า
ครับ
มาแต่งงานรอบสองคือหลังจากตัวเองเนี่ยสามีเสียชีวิตไปนะคะมีลูกแล้ว3
อืม
คน แล้วก็มาแต่งงานรอบสอง มาได้สามีที่อายุน้อยกว่าด้วยอย่างเงี้ยแล้วพอมีเพศสัมพันธ์กันก็มีความรู้สึกว่า
ไม่กระชับ
ไม่สมบูรณ์
เขา ผู้ชายเขาออกปากอะไรประมาณนี้ค่ะผู้หญิงเขาก็กังวลมากเขาบอกว่าจริงๆแล้วแฟนเขาเนี่ยเป็นคนที่เรียบร้อยนี่ถ้าไม่ถึงที่สุดนะเขาไม่พูดออกมา
ครับ
ถึงขั้นจะไปทำรีแพร์
ครับ
โตก็เลยบอกว่าพี่ขารอนิดนึงใช้ซันคลาร่าก่อนเพราะว่าซันคลาร่าช่วยได้ดีกว่าการไปทำ
ครับ
repair เพราะว่าการทำ repair เนี่ยบางครั้งเนี่ยความยืดหยุ่นตัวเนี่ย
ครับ
มันจะไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับธรรมชาติ
มันไม่รัดตัวมันจะไม่รัดตัว
ใช่ การบีบรัด
แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งปากมดลูกเป็นที่สุด
มันจะไม่ ค่ะ ค่ะ
แล้วการทำรีแพร์เนี่ยกลิ่นไม่หาย
อืม
ของเราจบเลยนะไม่มีกลิ่น
จบ อืม
กระชับแบบรัดตัว
ค่ะแล้วไอ้เรื่องกลิ่นเนี่ยมันกลิ่นไม่พึงประสงค์นี่เป็นเรื่องที่ แย่จริงๆอะนะคะ
ครับ
คือ
มันเป็นความทุกข์
คือเขาเรียกว่าพูดแล้วบรรยายไม่ได้แต่ท่านผู้ชมที่ชมอยู่รู้คำว่ากลิ่นไม่พึงประสงค์ของผู้หญิงอะ คือถ้าใครเป็นเนี่ยรู้แก่ใจมากแล้วก็เครียดมากจริงเลยนะ
ค่ะ
ครับ
บางคนขนาดอย่างนี้เลยนะครับพี่โถก็คือเขาเรียกว่านั่งอ้าขาไม่
ปิด ไม่ได้
ไม่กล้า
ได้นะ
ต้องปิด
นุ่งกระโปรงไม่ได้สามี
ไม่ได้เลยใช
ขอนอนห่นุนตักไม่ได้
บางคนถึงขั้นใส่แคร์ฟรีทุกวันแล้วนั่นคืออันตรายนะคะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะโถขอบอกเลยว่าถ้าหากว่า
ครับ
ใครก็ตามที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีตกขาวบ่อยๆแล้วก็เลยใส่แคร์ฟรี
ทุกวัน
เป็นประจำทุกวันนั่นคือผิด เป็นวิธีการที่ผิดอย่างมากเพราะว่าจะทำให้
ครับ เกิดการอับชื้น
เกิดการอับชื้นแล้วมันไม่เป็นการผิดสุขนิสัยอย่างมากเลยนะคะตรงนั้นต้องแก้ไขโดยด่วนใครที่
ผิด
มันเป็นลักษณะเดียวกันนะครับอย่างผู้หญิงที่ใส่แคร์ฟรีคือใส่แคร์ฟรีทุกวันเนี่ยมันเป็นความผิดปกติของธรรมชาติอยู่แล้ว
ทำแบบนั้น
ครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งมันคล้ายๆกับผู้ชายที่ใส่กางเกงในทุกวัน
ค่ะ
ใส่กางเกงในรัดรูป
จริงๆไม่ดีกลางคืนนี่ไม่ควรใส่กางเกงในเลยผู้ชายนี่ห้ามเลย
อืม
กลางวันที่ใส่ก็ต้องหย่อนเพราะว่าลูกอัณฑะเนี่ยมันจะมีการยืดหดตามอุณหภูมิ
อืม
ครับ
ถ้าหนาวมันจะดึงขึ้นไ
ค่ะ
ใช่
ปกกข้างบนถ้า
อืม
ครับ
ร้อนมันจะค่อยลงเพราะ
ครับ
ค่ะ
นี่คือปัญหาที่ผู้ชายเราเสื่อมสมรรถภาพทางเพศเร็วกว่าปกติอสุจิน้อยอย่างรวดเร็ว
อืม
ครับ
อายุ30กว่าอสุจิเริ่มน้อยแล้วเนี่ย
ครับ
นี่ก็คือแต่เราแก้ได้หมดฮะตอนนี้
แล้วก็ยังมีอาการถ้าเกิดคนที่เขาเรียกว่าใส่กางเกงในรัดมากๆเนี่ย
ค่ะ อืม
จะมีอาการของคนที่ผมหงอกก็เร็ว
ครับ ครับ
นะครับผิวก็เสีย
อืม ค่ะ
ต่อมลูกหมากก็ไม่ดีบางทีมีอาการลามเข้าไปถึงไตคือหลายๆอย่างเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับท่านผู้
ครับ
ค่ะ
ชมแต่ว่ามันสะสมสะสมสะสมเหมือนอาการของผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
คือวันเดียวไม่รู้แต่ว่าเริ่มสะสมสะสมกันมาเรื่อยๆวันนี้เราทั้ง3คนเลยอยากจะบอกกับท่านผู้ชมว่าเรามีผลิตภัณฑ์ดีๆ
เข้ามาแก้ได้หมด
ค่ะ
ในหลายๆตัวที่สามารถช่วยตอบโจทย์ช่วยแก้ปัญหาได้
ครับ
อืม
อย่างเช่นถ้าเกิดเราพูดถึงปัญหาของคุณสุภาพสตรี
ค่ะ
ถามพี่โถว่าวันนี้ถ้าสุภาพสตรีมีปัญหาเราจะแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวไหน
แน่นอนนะคะซันคาร่าเนี่ย
ครับ
เราแนะนำก่อนเลยอันดับแรกนะคะแต่เราก็จะคุยกับเขาเพราะว่าหลังจากที่เทปที่แล้วที่โถแนะนำซันพาวเดอร์ไปเนี่ยก็จะมีหลายท่านเหมือนกันที่มันใช่เขาเลยในเรื่องของระบบขับถ่ายก็เราก็แนะนำว่าให้คุณต้องทานเพราะว่าการดีท็อกซ์เนี่ยคือร่างกายเราอาบน้ำทุกวันนะข้างนอกแต่ไอ้ข้างในอ่ะเคยล้างมันออกไปบ้างหรือเปล่าไอ้ตะกันอะไรที่มันติดมันค้างอยู่ข้างในแล้วมันออกไปไม่ได้เนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่ทำให้หน้าตาเราไม่แจ่มใสหมองคล้ำนะคะทานอะไรดีแค่ไหนก็เข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นการล้างสิ่งต่างๆออกไปนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม อืม
วันนี้ซันคาร่าช่วยผู้หญิงซันเอ็กเพรสช่วยผู้ชาย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณแม่บ้านที่ดูอยู่แล้วคุณสามีที่บ้านเนี่ยเขาก็อาจจะมีปัญหาคุณอาจจะต้องสังเกตเขานิดนึง
ครับ
ก็อาจจะต้องลองซื้อไปให้เขาทานดู
อ่า
แล้วได้ผลนะคะมีรุ่นพี่โถเนี่ยที่โถเอาไปให้เขาทานเขาบอกเฮ้ย
ครับ
น้องชายเขาเดี๋ยวนี้คึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะ <laughs> เราก็บอกว่าจริงหรือเปล่าคะพี่พ่อโถเองเนี่ยลองไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกจริงไม่พูดจริงๆแบบว่ามันตื่นเต้นซะจนพี่ชักจะลำบากแล้วเนี่ยอะไรประมาณนี้ก็เป็นคำพูดเล่นๆแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคุณผู้หญิงทุกคนนะคะใครหลายคนที่บอกว่าโอ้โหรายการอาหารเสริมมันเยอะแยะมากมายเหลือเกินเนี่ยนะคะแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของเราซันคาร่านะคะที่เข้ามาดูแลเข้าไปถึงระบบภายในของผู้หญิงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวในวันนี้นะคะที่คุณมั่นใจได้นะคะตัวโถเองเนี่ยทดลองแล้วแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายๆคนทดลองแล้วโดยเฉพาะวันนี้มีผู้หญิงนับแสนๆคนนะคะวันนี้อย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพเรื่องนี้เป็นภัยที่คุกคามคุณแล้วก็อยู่กับคุณแล้วก็ทำให้คุณเสียทั้งสุขภาพจิตและก็สุขภาพกายนะคะโทรมาปรึกษาได้นะคะโถยินดีให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่องนะคะหมายเลขโทรศัพท์นะคะจดไว้ดีๆเลยค่ะ
เออ อืม ครับ
089 204 3434 อีกครั้งนะคะ 089 204 3434 เรื่องของผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงด้วยกันดูแลค่ะกับซันคาร่านะคะ
และท่านผู้ชมครับบอกแล้วว่ารายการในวันนี้จะได้สาระและประโยชน์มากมายจริงๆแต่ผลิตภัณฑ์ทุกตัวมีทางเลือกให้กับทุกคนขอให้ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีขอให้ท่านใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกวิธีวันนี้ไม่ว่าจะเป็นซันคาร่าซันเอ็กเพรสหรือแม้แต่คลอโรฟิลของ Star Sunshine เป็นคำตอบให้กับสุขภาพของหลายๆคนได้แน่นอนครับและวันนี้ต้องขอบคุณแขกร่วมรายการทั้งสองท่านของเรามากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รายการดีๆสาระดีๆจะกลับมาพบท่านผู้ชมได้ใหม่ทุกวันในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้ง3คนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ